x-1 Diesel S-Drive xLine ปี สองพันสิบเก้า รถคันนี้ใช้งานปีละหมื่นโล ปี สิบเก้า ห้า ปีแล้ว ใช้งานไปแค่ ห้าหมื่น กิโล คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันมากนะฮะ แล้วที่สำคัญเลย BSI สิบ ปี หนึ่งแสน กิโล เหลืออีกยาวๆเลย หารถยนต์มือสองต้องหาให้ได้อย่างคันนี้ครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับ เป็น BMW x-1 sDrive นะฮะ สิบแปด ดี xLine ปี สองพันสิบเก้า รถคันนี้เจ้าของใช้มือเดียวนะฮะท่านผู้ชม คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆเลยเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ เป็นรถสีดำ รถคันนี้ตอนที่ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวสูงถึง สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และใช้งานไปแล้ว ห้าหมื่น กิโลปีละหมื่นนะ ถือว่าน้อยมากๆ วันนี้ขายแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครหาอยู่นะฮะ อยากได้รถสวย คัดสภาพเกรด A ต้องคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ประวัติดีมากๆเลยนะครับ มาเริ่มกันจากด้านหน้าครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ก็ได้ยินเสียงเครื่องเล็กๆนะฮะกำลังทำงาน เริ่มจากไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟ daytime นะฮะท่านผู้ชมไฟตัดหมอกมีมาให้ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า หก ตำแหน่ง เลขทะเบียนครับท่านผู้ชมขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อน ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าของเดิมจะให้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่กรอบป้ายทะเบียนรถคันนี้น่าจะออกที่ Performance Motor ครับ กระจังหน้าสไตล์ bmw ครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นสัญลักษณ์ไตคู่ตัดด้วยโครเมียม โลโก้ใบพัดนะฮะฝังอยู่ที่ฝากระโปรงหน้ารถคันนี้มีริ้วรอยบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆนี่คือรถที่เพิ่งเข้าแต่ ผมจะไม่เก็บรายละเอียดนะฮะท่านผู้ชมจะคงสภาพเดิมๆแบบนี้ไว้เลย แต่ถ้ามาดูแล้วอยากจะให้ผมเก็บไม่มีปัญหานะครับนี่คือรถสวยคัดสภาพเกรด A อีกคันหนึ่งสเต็ปต่อไปนะฮะเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างเริ่มจากห้องเครื่องกันเลยครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาครับท่านผู้ชม โอเค เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะฮะ มาดูความเดิมของเครื่องยนต์กันก่อนอ่ามาดูความเดิมของฝากระโปรงกันก่อนเลยนะฮะพูดผิดพูดถูก นะครับเป็นตะเข็บนะฮะท่านผู้ชมเป็นโลหะพับนะฮะไม่มีซิลิโคนนะตัวนี้ความเดิมนะฮะดูความสม่ำเสมอของสีท่านผู้ชมดูสันลอนเนี่ย นะฮะไอ้รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมมีสติกเกอร์แปะอยู่รูกลมๆ นะฮะเนี่ยสันลอนการขึ้นรูปของโลหะต่างๆไล่เรียงมาจนถึงเนี่ย น็อตยึดไอตัวล็อกฝากระโปรงเห็นไหมฮะ marking ยังอยู่เลยนะครับเนี่ยรูกลมๆนะครับฉนวนกั้นความร้อนดูสิ หมุดทุกตัวยังอยู่แล้วตึงเปี้ยเลยนะฮะไม่ขาดไม่ลุ่ย นะครับไล่เลียงมาท่านผู้ชม ไล่เลียงมาเนี่ยนะฮะสันลอนต่างๆจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงเห็นไหมครับ น็อตไม่ขยับ แบบนี้เดิมๆครับท่านผู้ชมนะฮะไม่แกะไม่ถอดไม่ขันมาก่อนแน่นอนนะฮะเนี่ยมาดูเนี่ยพวกบานพับต่างๆหมุดเห็นไหมครับเห็นความชัดเจนจนถึงซอก นะฮะหัวซุ้มโช้คมีเลขตัวถังอยู่กล้องแผนให้เห็น นะเลขตัวถังชัดเจนเลยนะฮะท่านผู้ชม เอ็ม เอ็ม เอฟ นะฮะไล่เลียงไปจนถึงแก้ม ชิ้นนี้นะดูน็อต น็อตไม่ขยับเห็นไหม อ่าแล้วไล่เลียงไปที่คานด้านในสีดำ เห็นไหมครับ น็อตต่างๆคานความสม่ำเสมอของสี marking นะฮะจุดแต้มสีเห็นไหมครับไล่เลียงไปนะฮะ จนถึงพวกกระเดื่องล็อกต่างๆนะไล่เลียงไปนี่มีค้ำยันให้นะเห็นไหม ค้ำยันยาวเลยจนถึงซุ้มโช้ค เห็นไหมพวก marking ต่างๆนะฮะแล้วก็ ตาปั๊มนะฮะเป็น serial number ต่างๆไล่เลียงมาเดี๋ยวดูน็อตแก้มก่อนเลย นะแก้มด้านซ้ายเห็นไหมครับไม่ขยับ ไล่เลียงไปจนถึงซุ้มโช้ค marking นะฮะจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง นี่แสดงให้เห็นถึงว่ารถคันนี้น็อตไม่ขยับภาษารถยนต์มือสอง เรียกว่า เกรด A บวกบวกครับท่านผู้ชม ต่อไปไปดูเครื่องยนต์ครับท่านผู้ชมนี่คือเครื่องยนต์นะฮะ twin turbo อ่า twin power turbo นะฮะของ bmw ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ เป็นรถขับหน้านะ อ่า เครื่องยนต์ก็เดิน นิ่งๆ เรียบๆ แบบนี้เลยนะฮะ เจ้าของเดิมก็เข้าศูนย์ทุกระยะเลย เป๊ะมากๆ นะครับ และโอ้โห ประหยัดน้ำมันตัวเนี้ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้แบบสบายๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่คือโครงสร้างนะฮะห้องเครื่องของเจ้า x-1 คันนี้บอกได้คำเดียวว่า น็อตไม่ขยับแบบนี้เรียกว่าเกรด A บวกบวกครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมช่วงล้อหน้านะฮะล้อแม็กอลลอยสีเทานะฮะปัดขอบเงินนะครับเป็นแม็ก bmw นะฮะสภาพเนี่ยดีมากเลยนะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาท ตัวนี้มาพร้อมกับยาง Continental นะฮะ ซีรีส์ของยางก็ เดี๋ยวนะ สองสองห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด ส่วนปีของยางนะฮะท่านผู้ชมสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยแล้วยางรุ่นนี้แพงนะ เส้นหนึ่งเนี่ยนะก็หลายพันนะ เจ็ดแปดพันนะฮะท่านผู้ชม กระจกมองข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับคิ้วกระจกทั้งสี่บานตัดด้วยโครเมียมชายล่างตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะฮะท่านผู้ชมก็ รถเป็นสีดำนะฮะดูสปอร์ตเรียบหรูนะครับ สเต็ปต่อไปนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกกันเลยครับ ไม่มีซิลิโคนนะท่านผู้ชมเนี่ยเนียนๆแบบนี้นะฮะ สันลอนต่างๆความสม่ำเสมอของสีหัวน็อต นะแบบนี้เนียนๆอ่ะแผ่นไปตรงซอกเลยท่านผู้ชมเห็นไหมน็อตไม่ขยับ สวยมากโครงสร้างสวยมากนะครับเดิมๆเนียนๆเลย อ่ะแผ่นไปตรงแป้นวางเท้านะฮะ ลูกยางยังเยอะอยู่เลยนะแป้นวางเท้านะฮะใช้งานไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอน นะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างกัน โอ้ยแน่นมากอะ แต่แกะได้นะขออนุญาตแกะนิดเดียวนะ เห็นเม็ดอาร์คนะท่านผู้ชม อ่าแกะไม่ดีเนี่ยดึงไม่ดีเนี่ยลูกยางขาดเสียตังค์อีกนะไม่ได้นะต้องค่อยๆดึงนะครับอ่าแล้วก็ใส่คืนให้เรียบร้อย อ่า ชายล่าง อืม นะครับมันแน่นมากนะฮะเห็นเม็ดอาร์คอยู่นะ อ่าแผ่น นะครับอัตราการเติมลมต่างๆอยู่ครบ อืมต้องใส่คืนให้เรียบร้อยนะ โอเค นะครับหมุดต่างๆเห็นไหมครับเดิมๆเนียนมาก ไม่มีโดนมาแน่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ บานที่สอง เห็นไหมครับเดิมๆนะครับสันลอนต่างๆนี่ล็อกเด็กนะ อ่า แผ่นไปบานพับ อืม เนียนๆนะฮะท่านผู้ชม เดิมๆกระดูกงู แน่นโอ้โห อืมแกะนิดนึงนะ อ่าให้เห็นเม็ดอาร์คนะครับ เพื่อความสบายใจ นะฮะจำเป็นต้องแกะ ถึงไม่อยากจะแกะก็ตาม เห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดนะ คมๆเลย ลูกยางเขาหนามากนะรถยุโรปเนี่ยผมชอบนะมันเก็บเสียงได้ดี นะครับทีนี้นี่คือฝาถังน้ำมันอยู่ด้านขวานะ x-1 เติม ดีเซลนะครับอ่า มาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะท่านผู้ชม ไฟเบรกไฟท้ายนะฮะสวยงาม มีสัญลักษณ์ bmw นะฮะกล้องมองหลังอยู่เหนือกรอบป้ายทะเบียนนะฮะมีสัญลักษณ์ x-1 S-Drive สิบแปด ดี เซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกหกจุดนะครับฝาท้าย เปิดตรงนี้ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เห็นไหม มาดูความเดิมของฝาท้ายกันอ่าฝาท้ายจะมีตะเข็บแล้วจะมีซิลิโคนแล้วเนี่ย อ่าเห็นไหมครับ ไล่เรียงไปดูให้ครบทั้งเส้นนะมาดูตนเนี่ยพวกน็อตยึดต่างๆเห็นไหมพวกหมุดเนี่ยต้องเดิมๆแบบนี้เนียนๆเงี้ยไม่แกะ ถ้าแกะมามีชนท้ายแน่นอนนะฮะแบบนี้ไม่ไม่ชนแน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่ได้แกะนะฮะท่านผู้ชมไล่เรียงจนถึงพวกสะโพกร่องน้ำรางน้ำมันจะมีเม็ดอาร์คเรียงลงมาเนี่ยเป็นเส้นเลย นะครับเดิมๆอ่า ด้านซ้ายเหมือนกันนะฮะขวาซ้ายรถเนี่ยต้องเหมือนกันเห็นไหมครับ ดูให้ชัดๆเลยนะฮะแบบนี้สบายใจหายห่วง โอเคต่อมามาดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถ พลาสติกยังไม่แกะเลยนะ อ่าอันนี้มีช่องเก็บของอยู่เห็นไหมครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาใส่กล่องเนี่ยเขาให้กล่องอะไรมาด้วยเนี่ย Welcome to Performance Motor นะฮะนี่น่าจะเป็นของจาก บี เอ็ม นะฮะ น้ำยา น้ำยาอะไรหมู
มันเป็นพวกแชมพูอะเคลือบสีอะ
อ๋อแชมพูขัดสีเคลือบสีนะ โอเค ในนี้ล่ะ ไม่มีอะไร อ่าเดี๋ยวให้ไปด้วยเลยนะ เก็บของเยอะอยู่นะกว้างอยู่นะเห็นปะ มีฉากกั้น นะมีฉากกั้นเนี่ยอุปกรณ์ปฐมพยาบาลอยู่ครบ นะครับท่านผู้ชม โอเคสวยงาม ไอตัวนี้พับได้ไหม ไม่น่าได้นะ อ่ามีไอช่องเสียบ power outlet หนึ่งช่องสำหรับคนที่ไปปิกนิกท้ายใหม่มากเลยนะกว้างด้วย อ่ะเวลาปิดก็ปิดแบบไฟฟ้าครับท่านผู้ชมนี่กดสวิตช์ตัวนี้นะ รถสภาพดีครับ อืมปึ้งอ่าลงเร็วเหมือนกันนะเนี่ย มา ด้านซ้ายต่อ เอาล็อกแล้ว เวน โอเค นึกว่าล็อกตา <laughs> เวรกรรมต้องจ้างช่างมาอีกนะ โอเค นะครับดูความเดิม อ่าชัดเจนครับดูซอก เดิมๆนะฮะท่านผู้ชม มา ลูกยาง มันแน่นมากนะผมไม่อยากจะแกะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ดูด้านบนแล้วอย่าลืมดูชายล่างทุกคลิปก็บอกแบบนี้นะฮะอ่า อย่ามักง่ายนะครับนี่ดูให้ครบ เงินเป็นล้านนะท่านผู้ชมเงินอยู่ในกระเป๋าเรา ก่อนจะควักจะจ่ายออกไปก็ต้องดูให้มั่นใจดูให้แน่ใจ อ่ามาบานสุดท้ายครับ เนี่ยชัดเจนนะฮะแบบนี้ใหม่ โครงสร้างสวยเอาแผ่นไปที่ซอกหน่อย อืม ชัดๆนะฮะเดิมๆซื้อรถมือสองต้องซื้อให้ได้อย่างคันนี้แหละ อืม เม็ดอาร์คเห็นไหม ชัดๆใส่คืน ชายล่าง อืม เห็นเม็ดอาร์คนะ อ่าแกะยากหน่อยแต่ก็แกะนะฮะดูหมุดด้วยหมู อ่า เห็นไหมครับเดิมๆเนียนๆ อ่าทีนี้ดูหลังคาหน่อย หลังคานะฮะมีราวหลังคาเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะฮะมี shark fin ครีบฉลามด้วยนะฮะเดิมครับท่านผู้ชม นี่คือ BMW นะฮะ x-1 S-Drive สิบแปด ดี xLine ปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์ ห้าหมื่น โครงสร้างแบบนี้น็อตไม่ขยับทั้งคัน นะครับชนหนักไม่มีแน่นอนชนเบาก็ไม่มีนะฮะสภาพนี้นี่คือรถเกรด A เกรด A บวกบวกนะฮะท่านผู้ชมคลิปนี้การันตีอยู่แล้วนะฮะผมพูดอะไรไปนั่นคือการรับประกันอยู่แล้วซื้อรถกับผมง่ายๆบันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลยนะฮะ ผมสามารถ อนุญาตให้ลูกค้านำรถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ bmw ที่ไหนก็ได้ ผมสามารถให้ข้อมูลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเลขทะเบียนต่างๆไปเช็คประวัติได้ ไม่มีปัญหาผมสามารถให้ลูกค้ารายไหนก็ตามที่อยากจะ ทดสอบรถคันนี้ทดลองขับได้เลยนะฮะไม่ต้องจอง นะครับลองได้รถยนต์มือสองผมเชื่อว่ามันต้องลองนะฮะอ่าแล้วก็ จะพาช่างอ่าช่าง บริษัทรับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ไม่มีปัญหานะครับจ้างมาได้เลยยินดีด้วยซ้ำไปนะครับอ่าจะขอทำคลิปอีกด้วยซ้ำ <laughs> ถ้ามาดูรถผมผมขอทำคลิปด้วยนะอ่า โอเคด้วยความยินดีนะครับผมจะนำเสนอตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะฮะคันนี้ สำหรับผมนี่คือ เกรด A บวกบวก มาดูภายในกันครับท่านผู้ชม ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะฮะอ่าผมจะเริ่มจากแผงข้างก่อนไม่เหนียวนะ อ่าบุหนัง สีน้ำตาลเดินด้วยด้ายใหม่มาก กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้สีดำ นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะ เนียนมาก เนียนจริงๆนะฮะเนี่ยวัสดุต่างๆพลาสติก เหมือนไม่มีคนใช้งานนะฮะใหม่จริงๆทางขึ้นเนี่ยนะฮะไม่มีรอยเลยท่านผู้ชมเบาะดูสิเหมือนกับไม่มีคนนั่ง ใช่มันเหมือนกับไม่มีคนนั่งเลยท่านผู้ชมหนังตึงเปี้ยเลยนะเบาะหนังสีน้ำตาลพรมพื้นต่างๆใหม่มากนะ โอเคเลยนะฮะอ่ะทีนี้มานั่งดูหน่อย นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี นะฮะอ่าก็ legroom headroom เหลือๆนะฮะเบาะใหม่มากดู นะเนียนกริบเลยนะฮะกระเป๋าจิงโจ้ตะข่าย นะครับช่องเสียบ ชาร์จมือถือสองตำแหน่งนะฮะ ยู เอส บี นะครับเป็นแบบ Type C นะฮะแล้วก็ช่องแอร์สองช่องปรับความแรงลมได้เบาะใหม่เลยสองตัวหลังเบาะเห็นไหม มือจับ แอร์แบ็กเสา C มี นะ เสา B มี นะครับ นั่งสบายอยู่นะเบาะ เบาะใหม่มากนะที่เท้าแขน นะฮะมีที่ใส่ขวดน้ำนะครับท่านผู้ชมก็ครบครันไฟเฟย เรียบร้อย หารถยนต์มือสองก็อย่างที่บอกครับต้องหาให้ได้อย่างคันนี้ใหม่จริงครับนี่ขนาดเพิ่งเข้านะ ยังเนี้ยบขนาดนี้เลยนะฮะ แล้วกลิ่นกลิ่นมันพิลมนะฮะมันพิลมอ่ามันไม่อับไม่ชื้น นะฮะกลิ่นมัน มันเหมือนรถใหม่อะท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยเยี่ยมจริงๆนะครับผมประทับใจนะประทับใจมากๆเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ มาเริ่มตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับเริ่มจากแผงข้างดูความใหม่ท่านผู้ชม นะฮะ หนังตึงเปี้ยเลยนะฮะแล้วใหม่เนี่ยได้เดินเรียบร้อยนะครับสะอาด นะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะฮะแล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้าที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ด้านล่างไม่เหนียวนะเนี่ยจับไม่เหนียวตรงนี้ลายไม้ โครเมียมนะฮะเซ็นทรัลล็อกใหม่มากครับท่านผู้ชม นะฮะดูทางขึ้น ทางขึ้นก็ใหม่นะฮะท่านผู้ชมนะฮะอ่าไม่มีรอยแบบว่ารองเท้านะฮะรอยครูดไม่มี นะฮะแต่จะชมไปทั้งหมดเลยไม่ได้นะในสไตล์ผม อ่ะเริ่มกันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะก่อนจะตำหนิแล้วกันก่อนจะติแล้วกันนะเบาะไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชม มี memory seat สองตำแหน่งนะฮะอ่าปรับไฟฟ้าเห็นไหมอ่าทีนี้นี่ดูรถคันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายใช้ดูดูแล้วกัน นี่ เห็นไหมเป็นคราบเลย นี่นี่ อันนี้คราบด้านคราบ คราบน่อง อันนี้คราบต้นแขน ผู้หญิงใช้เนี่ยชอบทาครีมท่านผู้ชมนะฮะเห็นไหมเหลืองอีเลย นะครับแต่ตรงนี้ฟอกออกนะ เนี่ยดูแบบนี้ชัดเจนเลยผู้หญิงใช้แต่หนังตึงเปี้ยเลยนะเห็นปะตัวไม่ใหญ่ เนี่ยไม่ซุดปีกเบาะไม่ซุดได้เดิมด้วยได้ไม่ไม่ขาดด้วย นะฮะ โอเคนะฮะตรงนี้เดี๋ยวฟอก ผู้หญิงใช้แน่นอนแบบนี้ หลอกกันไม่ได้หรอก หรือผู้ชายทาครีม เฮ้ยเป็นไปได้นะ เดี๋ยวนี้ แอล จี บี ที กันแล้วนะใช่ไหมเออบางบางที <laughs> บางทีผู้ชายก็ทาครีมก็ได้นะท่านผู้ชม โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตผมดูข้อมูลกันผู้หญิงผู้ชาย แป๊บหนึ่งนะ น่าจะเป็นผู้หญิงนะท่านผู้ชมแต่เจ้าของเดิมเป็นบริษัท นะเป็นรถ เจ้าของบริใช้บริษัทนะฮะบริษัทเช่าซื้อนะครับใช้งานอยู่คลองสามวานะฮะแต่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถประมูลนะฮะอ่าอันนี้ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ โอเคมาต่อกันที่พวงมาลัย อืม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะท่านผู้ชม ดูหนังเดิม หนังเนียนๆเลยนะฮะเดิมๆไม่ถลอกด้วยนะ รับสายวางสายได้นะฮะโลโก้ บี เอ็ม Airbag แต่ โอ้เสียงดีมาก นะครับ อันนี้ก้านนะฮะ ที่ปัดน้ำฝน นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย อ่าแล้วก็อันนี้อุปกรณ์ไอ ข้อมูลต่างๆนะฮะในการเข้าศูนย์นะฮะคันนี้เป๊ะมากๆนะท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าเป๊ะมากนะครับ เข้าถูเข้าศูนย์เพอร์อ่า performance นะฮะ โอเคแล้วนี่เก๊ะ ใส่ของ ไฟ นะครับไฟหน้าไฟสูงไฟตัดหมอกช่องแอร์เรือนไมล์เลขไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โล นะครับ หน้าจอสวยงามนะครับคอนโซลสวย โอเค เดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ เริ่มจากหลังคาก่อนนะท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันผ้าดีมากใหม่มาก ที่บังแดดเปิดมามีกระจกสองหน้ามีไฟ อ่า เห็นไหมครับทั้งคู่เลยนะครับ มือจับ อันนี้ก็เป็นโทรฉุกเฉินนะฮะ บี เอ็ม ช่วยเหลือต่างๆกระจกมองหลังตัดแสงนะครับนี่พวงมาลัยจากเจ้าของเดิมนะฮะท่านผู้ชม อ่า ก็เดี๋ยวต้องขอแกะออกนะครับ ตรงนี้ เสา เอ มีแอร์แบ็กนะฮะถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหิน เนียนๆเลยติดฟิล์มลามิน่ามาแดชบอร์ดนะฮะเห็นไหมครับสีดำสวยงามตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้ เก๊ะ คู่มือต่างๆอยู่ครบ กุญแจสองดอก เข้าศูนย์ บี เอ็ม ต่อได้เลยทุกสาขาความใหม่นะฮะท่านผู้ชม จอตรงกลางนะฮะเล่นอะไรได้บ้างเป็นกล้องได้นะเป็นกล้องมองหลังนะฮะแล้วก็เป็น Parking Sensor ทำงานพร้อมกัน นะครับแล้วก็เป็น Navigator ได้เห็นไหมฮะ อ่าจอใหญ่ นะครับ ช่องแอร์ไฟฉุกเฉิน ตัวนี้ Engine นะฮะ Start Stop พร้อมกับ Auto Start Stop นะฮะอ่าชอบไม่ชอบก็เปิดปิดเอาตามอัธยาศัย นะครับ เครื่องเสียงช่องแอร์นะครับ ระบบทำความเย็นแอร์ auto นะฮะแยกอิสระซ้ายและขวา นะครับ ตกแต่งด้วยสีดำ piano black ใหม่มากนะเนี่ยลายน้ำตาล ไล่เรียงมานะฮะจนถึงคอนโซลเกียร์ อันนี้เป็นเก๊ะ นะครับ ใส่ของเห็นไหมครับ อ่า เสียบ ที่ต่อบุหรี่ เป็น power outlet ได้นะฮะ ที่เขี่ยบุหรี่ อ่า ใส่ขวดน้ำ นะครับ แล้วก็เกียร์นะฮะ ใหม่มากถุงเกียร์ หัวเกียร์ เกียร์ แปด จังหวะ แปด speed นะฮะท่านผู้ชม ปุ่มการลื่นไถลโหมดการขับขี่ตัวนี้มีให้เลือก นะฮะ Eco Pro นะ Comfort Sport เห็นไหม อ่า ก็แล้วแต่ชอบ Parking Sensor นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็นี่เป็นพวก Switch Control นะฮะ Google Map นะฮะ Navigator Media Option ต่างๆ นะครับ ครบครัน ที่เท้าแขน ใส่ของได้ นี่ เป็น สอง จังหวะนะ อ่า แล้วตรงนี้ใส่ของได้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Power Outlet โดยรวมดีมากนะฮะท่านผู้ชม โอเคเลยนะฮะ step ต่อไปนะครับ ทุกอย่างดีหมดแล้วนะฮะ อ่า มีเบาะต้องฟอกนะฮะ เดี๋ยวเหลือการทดลองขับนะฮะ ช่วงล่างเป็นอย่างไร อัตราเร่งเป็นอย่างไร ไปกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมอยู่บนถนนจริงแล้วนะฮะ กับเจ้า x-1 sDrive สิบแปด ดี xLine ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ ตัวนี้ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะนะฮะ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน นะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะฮะ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้สบายสบาย นะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันดีเซลก็ถูกกว่า เบนซินอยู่แล้วนะครับ มาพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกก่อนนะฮะ เป็นรถ เอส ยู วี นะฮะท่านผู้ชม มีความสูงทัศนวิสัยในการมองดี นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม นะครับ ก็ท้วมๆหน่อย นะครับ เบาะนั่งสบาย นะฮะ เบาะนั่งสบาย กระจกซ้ายขวามองได้ชัดเจน นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลก็จริงนะฮะ แต่พอมานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วเงียบ นะฮะ เสียงลมเสียงอะไรก็ไม่ค่อยมีเข้ามาในห้องโดยสาร อ่า โอเคนะฮะช่วงล่าง firm มาก นะฮะแน่นๆเลยเนี่ยนะฮะ เวลาขับผ่านรอยต่อถนนเนี่ย อ่า ร้อยห้าสิบม้านี่ก็ไม่ขี้เหร่นะท่านผู้ชม ปืดปาร์ตได้นะ อ่า แต่ วัตถุประสงค์ของเขาคือเป็นรถประหยัดน้ำมัน นี่ก็ร้อยหกนะเนี่ย ร้อยหกก็นิ่งๆเลย นะ ร้อยเจ็ด ร้อยแปดพอดีลงคอสะพาน นะครับก็เป็นรถที่ขึ้นเรื่อยๆ นะดูโอ้เบรกดี โอ้เบรกดีมากเลย เบรกนึบเลย อ่าเบรกเบรกแล้วก็ยังนิ่งอยู่ดีเลยนะฮะท่านผู้ชมรถใหม่อย่างนี้แหละนะครับ สภาพดีพวงมาลัยก็นิ่มนะฮะศูนย์ดี ไม่วอกแวกนะฮะขับแล้วมันมีความแบบ มั่นคง นะครับใครหาอยู่นะฮะท่านผู้ชม คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่สภาพดีการันตีได้เลย นะครับว่ารถสวย ไปได้ตัวมาจากไหนนะฮะอาจจะมีคนถามทำไมใช้แค่นี้ นะฮะแล้วเขาถึงขายล่ะรถไม่ดีหรือเปล่า นะเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่ารถมีปัญหาอะไรไหมนะฮะเจ้าของเดิม เปลี่ยนค่ายนะท่านผู้ชม เปลี่ยนค่ายนะฮะไปซื้อเบนซ์นะฮะ คันนี้ผมไปได้ตัวมาจากโชว์รูมเบนซ์นะ อ่า เจ้าของเดิมไปซื้อเบนซ์ไอ้เจ้าของเดิมไปซื้อเบนซ์นะครับเปลี่ยนไซส์ใหม่นะฮะเล่นเป็นรถซีดาน นะครับ up size นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะมัดจำประมาณครึ่งเดือนนะผมไปมัดจำเขาครึ่งเดือนเพราะว่าเขารอรถป้ายแดง นะครับก็เลยได้รับตัวจริงๆกำหนดรับตัววันที่สิบกรกฎาคมนะฮะแต่ก็คือเขาได้ไวนะฮะก็เลยรับตัวมาเมื่อวันที่ สี่กรกฎาคมนะฮะวันนี้วันที่ห้าที่ผมรีวิว นะครับคลิปลงวันไหนหมู คลิปลงวันนี้นะฮะวันที่ห้า โอเคนะครับตอนนี้ผมรีวิวก็ช่วงสายๆนะฮะท่านผู้ชมสิบโมงคันนี้ดีครับนะฮะใครหาอยู่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ ดาวสูงไว้ไว้เลยนะดาวเยอะๆผ่อนให้น้อยปี ดอกเบี้ยรถยนต์มือสองแพงกว่าป้ายแดง ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะฮะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะท่านผู้ชมที่ผมการันตีได้เลยว่าโคตรเนียบ นะฮะที่ผ่านมือผมเนี่ยนะฮะ คันนี้ก็เป็นถ้า x-1 นะคันนี้ก็ต้องติดหนึ่งในสามเหมือนกัน นะครับที่สภาพดีเพราะจากที่รีวิวมาใน x-1 โฉมเนี้ยก็เจอไมล์ แปดหมื่น เก้าหมื่น นะคันนี้ไมล์น้อย นะครับออกห้าง สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เหลือแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ BSI สิบ ปีนะครับถึง หนึ่งแสน กิโล ใครหาอยู่นะฮะ มี BSI หายห่วงได้เลยนะครับท่านผู้ชมสนใจรีบโทรนะ คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันที่จะอยู่กับผมไม่นาน ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า อยากได้โทรมาเลยนะฮะท่านผู้ชม คันนี้ผมยกสองนิ้วให้ได้ ไม่ตะขิดตะขวงใจเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมและนี่คือ BMW x-1 ที่สภาพดีมากๆอีกคันหนึ่งนะฮะที่ผ่านมือผม คันนี้ต้องติดหนึ่งในสามแน่เลยนะครับ เจ้าของมือเดียวนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างครบบอดี้สวยนะฮะน็อตไม่ขยับเลยสักชิ้นเดียว ภายในสะอาดเรียบร้อยนะฮะทดลองขับแล้วดี อัตราเร่งดีช่วงล่างดี และประหยัดน้ำมัน ไฮไลท์เลยคือ BSI BSI คันนี้ สิบ ปีอ่ะท่านผู้ชม สิบ ปีแสนโลนะฮะเหลืออีกยาวๆเลยนะครับ ใครสนใจนะวันนี้แค่หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะถือว่าราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็เหมาะสมกับสภาพของรถ ซึ่งผมการันตีอยู่แล้วนะครับ ใครสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า อันนี้ผมรับสายเองนะครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับ ขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ คันนี้เยี่ยมมากๆครับท่านผู้ชม หารถมือสองต้องหาให้ได้อย่างคันนี้ครับ